ไกลตัวนี้
โอ้ยกลัวหมด
โอ้โปรออสครับโปรออสจัดอีกแล้วครับโปรออส
นะ
ปลากายครับรอบนี้ปลากายปลากาย อ๋อ ถามหาอยู่เมื่อวานนะครับ
มันกวนนาเบ็ดดีไร
เอาว่ากองกันในเบิดเลย
กับมาตอนเช้า มาสมใจเลยเป็นไงล่ะ เอาดีๆนะ อย่าให้มันขาดนะ ปลากายนี่กลัวอย่างเดียวเท่านั้นแหละ
นี่มันโดดได้ อยู่กับเจ้าวันโอ้ยมันโดดอีก
มันมาไปกวนหมู
โปรออสโปรออส
กวนไปยินไปยังนี่ ไปกวนอยู่เลย
ไล่เบิดเดี๋ยวมันบ่กล้ากินย้อนปลาไก่แหละหายก็ติ
ขึ้นน้ำตรงไหนครับ มาดูครับ action action คัน
มันขึ้นเอาปลาตองขึ้นเลยมันขึ้น
action คัน
จำฝ่ามือ
action คัน เมื่อกี้ถ้าไม่ใช่ว่าไม่ใช่ปนินกับ อีโซกันเด้อดิ ไหนครับ ยังไม่เห็นตัวเลย
รู้สึกกินต้มมาม่าบ่วะมันเลย
ไม่เห็นตัวเลย
รถลูกชิ้นไม่บุนะ
จากไม่เห็นตัวเลย
โดดอีกแล้ว
ไหนวะไหนวะ ไหนวะไหนวะ มาแล้ว ขึ้นน้ำแล้วครับนิ่งบ้วยไปแล้วครับหนึ่งที
ตึงตลอดจะให้มันโดด
กวนเบียดดีไรเป็นพื้น
เบิ่งหนามันเลย ลงไว้ลงไว้
ตกแบบปกติแล้วนะครับ เป็นชาวบ้านประมงแล้ว ไปแล้วบ่ดีเลยบ่เข้าไปแล้ว ดีเลยจังได ฮะ ดีเลยจังไดพอเอ้ย
สับบ้วยสับบ้วยสับบ้วยครับสับบ้วยครับอุ้ย
ไม่เล็กนะครับ อันนี้มี3-4นะตอนนี้
โปรออสโปรออสเล่นอีกแล้ว
มึงกวดเบียดดีหลายมึงสมถึง
ควรเบ็ดดีหลาย
เบ็ดใหญ่ง่ายไป
0.5
0.5 เลย
โอ้ยเอาอันเบ็ดอ
เล่นก่อนให้มัน่
อนๆน่ะไอ้
เนียนๆ
อันนี้เบ็ดเบอร์หนึ่งยื่นละคันหนึ่งกันคันไหนวะ ไม่รู้มันคันนี้ป่ะบุ
ตัวนี้ตัวใหญ่นะไส้เดียวกันเกื
อุ้ยขอบปากด้วย
ของเต็มปากอยู่
อบไส้เดียวกันครับรุ่นหอยเลยตัวนี้ รุ่นน้องอยู่หน่อยนึง
ถอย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 
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
จุ่มไม้ลงไปอีก
ไม่เห็น
ไม่เห็นเอาขึ้นก่อน ไม่เห็นเอาขึ้นก่อน เดี๋ยวมันมา เข้าเหลี่ยม เชือกสวิง
เอา
โอ้ยมันขังเนี่ย โอ้
โอ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
้ยตาย